ตำบลบางพลีนะครับ มอบ
มอบของรางวัลนะคะให้กับ
ใช่
น้องๆนะคะ
ครับผม
นางนพมาศนะคะนางนพมาศ
นี่ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่
ค่ะปสี่ปห้า
เทศบาล
ปหกเองนะคะ
ครับโอ้โหโตเป็นสาวแล้ว
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
สูงมากนะคะ
ครับ
แล้วก็อยู่กับหลายเวทีประกวดเลยด้วยนะคะ
สาวเราจะอยู่คนนี้
ครับ โดยมีคุณครูนั้นก็จิตอาสานะครับประจำฝึกสอนด้วย
สิวผิวสีเข้ม
ผู้ปกครอง ครับขอ ตบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับท่านดรพัฒนพงศ์จงรักดี
ค่ะ เดี๋ยวให้ นักแสดงไปพักก่อนนะคะเพราะว่ายังมีมีอีกหนึ่งชุดการแสดง
ใช่
โทษนะคะ
นะคะ
ครับมีชุดอะไรครับอีกหนึ่งชุดนะครับ
อ่าสำหรับช่วงนี้เราก็จะเข้าสู่ในช่วงของการประกวดขุนนางนพมาศในรอบแรกกันแล้วนะคะ
คนอื่นผิวขาวๆทั้งนั้นเลยลูกเราผิวคล้ำ
ช่วงนี้นะคะเราจะเข้าสู่การประกวดขุนนางนพมาศในรอบแรกนะคะซึ่งเราจะมีการประกวดกันสองรอบด้วยกันนะคะใน รอบแรกนะคะ น้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะก็จะ มา แสดงความสามารถบนเวทีนะคะด้วยการใส่ชุดไทยผูกช่อชวากรนะคะพร้อมกับการแนะนำตัวนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วงของการประกวดก่อนที่จะได้ชมความสวยงามความน่ารักของนักเรียนนะคะ ของเด็กๆนะคะเรามารู้จักกับคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติในค่ำคืนนี้นะคะที่เราเรียนเชิญมาให้เป็นผู้ตัดสินทั้งสามท่านนะคะ
ครับคือหัวหน้า
ค่ะ ท่านแรกนะ